สวัสดีครับ 4WOW กลับมาพบกับ 4WOW อีกเช่นเคย วันนี้ทั้งคิวขาหมู ไม่ใช่ขาหมูธรรมดา แต่เป็นขาหมูเห็ดหอม ขาหมูเห็ดหอมนี่ก็มีกันมานานแล้ว แต่เราจะเจอร้านน้อยมาก นี่เป็นหนึ่งในร้านนั้น ร้านนี้อยู่ข้างวัดสุทัศน์เทพวรารามวรมหาวิหาร หรือก็คือแถวแถว เสาชิงช้านั่นแหละครับ ร้านนี้มีครบนะครับ ทั้งเนื้อล้วนหนังฉ่ำคากิคาจัก มีครบ แต่ต้องมาเร็วเสียหน่อย ผมไปช่วงบ่ายก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว คากิคือส่วนอุ้งเท้า ส่วนคาจักคือส่วนที่อยู่ถัดขึ้นไป เอ็นหนังกับเอ็นเนื้อ สำหรับคนที่ยังไม่เคยกินกระเห็ดหอม ก็ขอให้เขาใส่นิดหน่อยเพื่อลองชิมดูก็ได้ครับ ทางร้านใจดีถ้าอยากได้น้ำราดเพิ่มก็บอกได้ครับ โต๊ะนั่งอยู่ในซอยเล็กๆสะอาดสะอ้าน กำแพงตกแต่งด้วยรูปเก่าๆ ของเสด็จปู่ ของในหลวงร.9 แล้วก็พระเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆ บางรูปก็หาไม่ได้แล้วครับ
เจ๊ไม่ใส่รองเท้าอ่ะลูก
เอารองเท้ามาให้หลานด้วย
รองเท้าเยอะแยะ
หาเจอมันก็ไม่ใส่ ใส่ไหม
หลังจากกินที่ร้านเสร็จ ผมก็เลยสั่งกลับบ้าน 1 ถุง หั่นมาให้หนาๆเน้นๆเลย
อืม เอออยู่ในกระเป๋ากางเกงฉันได้ไงไม่รู้ ไปไหนครับ เก้า
ร้านเปิดทุกวันแล้วเปล่าครับ
หยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ค่ะ
แล้วเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด ประมาณ7 โมงอะค่ะ7:30
เก็บ
ประมาณบ่ายสอง
ประมาณบ่ายสอง
ก็เก็บไว้
เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วครับอันนี้
กี่ปีแล้วนะ10 กว่าปีแล้วค่ะ
มี 20 ปีอ่ะ
20 ปี 20 กว่าปีแล้วอะ
อ่า
ตั้งแต่รุ่นพ่อ
แต่รุ่นพ่อ ขอบคุณครับผม อันนี้เป็นร้านน้ำที่อยู่ในซอย สไตล์คลาสสิกมาก ทำให้รู้สึกย้อนอดีตเลย ขาหมูเป็นขาหมูแบบเค็ม รสชาติดีไม่เค็มมาก พริกกระเทียมน้ำส้ม ช่วยเสริมรสและตัดเลี่ยนได้ดี ชาดำเย็นหอมและหวานอ่อนๆ แก้วนี้เป็นชาร้อนเสิร์ฟมาคู่กับชาดำเย็น ไปดูหน้าตาขาหมูกัน ถุงนี้100 บาท ให้เยอะมาก จุกๆกันเลย และนี่คือราคา ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม